ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในGoogle เอ้ยไม่ใช่เบราว์เซอร์นะครับ วันนี้จะมาแจกเกมมาทันคอมแบทโอเค จะบอกขนาด 1.5 จิก นะครับ ไฟล์ ISO ไม่ต้องแตกไฟล์นะครับ เว็บนี้จะทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์ description นะครับ โอเค ก็มาขอบอกแค่นี้นะครับ Mortal Kombat X ใครอยากได้โหลดใต้ลิงก์ description ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วล่ะครับ บ๊ายบายแค่มาแจกเกมเฉยๆใน PSP นะครับจำไว้นะครับ PSP ไม่ได้ในอะไรนะครับ ใน PSP เท่านั้นแหละครับ Mortal Kombat ขนาด 1.5 จิก นะฮะ ไม่ต้องแตกไฟล์โหลดมาเข้า PSP เล่นได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาเรียนผ่านเลย